น้องช่วยเป่าเทียนเพื่อให้ความสุขแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกตลอดไปค่ะ
นับพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ช่วยกันนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม
ขอบคุณมากครับ
น้ำลายเต๋าลงไปด้วย
ขอบคุณค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนทุก ทุกท่านนะคะแล้วก็ทาง True Fantasia นะคะที่ทำให้คอนเสิร์ตในวันนี้เกิดขึ้น วี ที อาร์ ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในคอนนี้นะคะพวกเราสวนดและทีมงาน True Fantasia นะคะตั้งใจทำให้กับ TAOKACHA ค่ะ และเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะคะที่ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ร่วมกันทำให้น้องพวกเราค่ะตั้งใจและเตรียมค่ะที่จะทำให้น้อง เพื่อที่จะตอบแทนความรักและสื่อว่าเรารักน้อง ทั้งสองคนนะคะและก็ขอให้น้องทั้งสองคน นะคะ สำเร็จนะคะแล้วก็ก้าวหน้าต่อไปพวกเราจะรัก TAOKACHA ตลอดไปค่ะ
ผมก็รักพวกคุณ ขอบคุณครับ Happy First and อะไรนะ Anniversary at Love สวนด ทุกบ้าน หัวใจ TAOKACHA อ่านเลย
เห็นแล้ว หน้าเดียวอ่ะ ถ่ายจอ
แล้วก็มาก็ให้ช่วยกันค่ะ
วันนี้มันเค้กแต่งงานหรือเปล่า ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ อันนี้คือเค้กครบรอบบ้านเขา แล้วก็ของเรา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยดนตรีบิวได้เลย
ขอบคุณมากครับฝากที่ทีมงานไว้ด้วย
โอ้ยึดยึดเค้กไว้ด้วย
นะคะ